ส่องพิธีช่วงเช้าเจนนี่ ยิว ควงแขนเข้าประตูวิวาห์ ก่อนอื่นคงต้องขอแสดงความยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงด้วยนะคะสำหรับเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตุหรือเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นกับยิวฉัตรมงคล ซึ่งในวันนี้วันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นฤกษ์งามยามดีที่ควงแขนกันเข้าสู่ประตูวิวาห์โดยทางด้านเพจ เฟซบุ๊ก ของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นได้ไลฟ์พิธีมงคลสมรสช่วงเช้าให้ได้ชมกันไปสดๆจากทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งทางด้านของสาวเจนนี่นั้นถูกแปลงโฉมเป็นเจ้าสาวแสนสวยโดยช่างแต่งหน้าคิวทองระดับประเทศอย่างน้องฉัตร โดยทางด้านเจนนี่ก็ได้แชร์ภาพตัวเองก่อนพิธีบอกเลยค่ะว่าขอบคุณพี่ฉัตรมากๆนะคะ ท่ามกลางแฟนคลับก็เข้ามาชื่นชมและแสดงความยินดีจำนวนมากเลยล่ะค่ะ ร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ